ได้นายกหรือยัง มันทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อาเทงอะเนี่ย
เท้งมาแล้วดูเท้งหน่อย
ระบบการเมืองในระบบรัฐสภาหรือไม่ ที่เรามีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยทางอ้อม วัตถุประสงค์เพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพหรือมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ผมได้อภิปรายในประเด็นดังกล่าว ในญัตติก่อนหน้านี้ที่ขอการเลื่อนระเบียบวาระขึ้นมา ภายหลังจากที่พรรคประชาชนได้มีการประกาศข้อตกลงหรือ MOA ทั้ง 5 ข้อ ซึ่งในนั้นก็มีในเรื่องของการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ การแสดงออกของพรรคเพื่อไทย ได้แสดงออกมาบอกว่า พร้อมรับทุกข้อเสนอและลดแลกแจกแถมหากเลือกคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะยุบสภาทันที คำถามของผมครับท่านประธาน เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะขัดต่อการเมืองในระบบรัฐสภา วันนั้นท่านออกมาแสดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้ว ท่านคิดอยู่ในใจว่าท่านไม่เคย เชื่อในการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลย หรือท่านคิดอยู่แล้วถ้าวันนี้พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนให้กับคุณชัยเกษมเดี๋ยวท่านจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก จนถึงวินาทีนี้การอภิปรายของท่าน ยังไม่สามารถทำให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไร ประการที่2ครับท่านประธาน ในเรื่องของข้อห่วงใย ที่เพื่อนสมาชิกบอกว่า จะเชื่อได้อย่างไรว่าการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านของพรรคประชาชน จะสามารถถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างตรงไปตรงมา พรรคประชาชนจะต้องคอยอุ้มคอยแบก คอยเป็นองค์ประชุมให้กับการพิจารณากฎหมายของรัฐบาลหรือไม่ ผมขอถามเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานไปแบบนี้ครับ ท่านไม่คิดหรอครับว่า ในช่วงระยะเวลา 4-6 เดือนต่อจากนี้ สภาชุดนี้ จะเป็นอีกหนึ่งชุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ฝ่ายค้านมีความเข้มแข็งมากที่สุด ตราบใดที่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้บวกเลขเรามีกัน280กว่าเสียงทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ ทำไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับ ให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคเพื่อไทยที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ทำฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับเดินหน้าให้เป็นไปตามข้อตกลงที่พรรคประชาชนได้เซ็นสัญญาเอาไว้ นอกจากยุบสภาเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยในประเทศใหม่ดีไหมครับท่านประธาน ประการสุดท้ายครับท่านประธาน ในเรื่องของการตัดสินใจของพรรคประชาชนในวันนี้ มีเพื่อนสมาชิกบางส่วน มีข้อห่วงใยครับว่าพวกเรากำลังจะไปสนับสนุนฝั่งอนุรักษ์นิยม ทำลายกระบวนการทำลายระบอบประชาธิปไตยเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้แต่ขอระยะเวลา 4-6 เดือนต่อจากนี้ที่ผมและท่านทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านร่วมกันพิสูจน์สิครับ ว่าวันนี้เราตัดสินใจและเราต้องการเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่วันหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยแยกออกจากรัฐบาลแล้วดูสิครับกฎหมายนิรโทษกรรมกระบวนการการเดินหน้าประชาธิปไตยอื่นๆท่านผลักดันจริงหรือเปล่า วันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานครับพวกเราไม่ต้องการมาชวนทะเลาะหรือย้อนแย้งหาอดีตแต่วันนี้เราตัดสินใจเพื่อที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญพวกผมมีแค่143เสียงทำเองไม่ได้ผมต้องทำร่วมกับท่านครับขออนุญาตเอ่ยชื่อพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยที่เราต้องมาร่วมกันทำจริงๆ ท่านประธานครับผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง วันนี้สภาผู้แทนราษฎรของพวกเราต้องพิจารณาญัตติ โหวตนายกเป็นครั้งที่4ตั้งแต่โหวตคุณพิธาโหวตคุณเศรษฐาโหวตแพทองธารและวันนี้กำลังจะโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ชุดนี้ชุดเดียวครับกำลังจะมาโหวตนายกครั้งที่4ต้นสายปลายเหตุคืออะไรครับท่านประธาน สุดท้ายผมได้คำตอบเดียวก็คือรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าตกลงประเทศนี้ อยู่ในระบอบประ
โอ้
โอ้
ยมึงก็เยินเยอะ
ย
ไอ้หนังกระติกไอ้ยืด
เออ
เดี๋ยวมันจะลงเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวสุดท้ายก็ไม่โทษรัฐธรรมนูญปี60คือพรรคประชาชนมันคิดวนอยู่เรื่องเดียวเองแก้รัฐธรรมนูญคือมีประชามติตั้งสสรแล้วแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะแก้หมวด1หมวด2มาตรา112ถูกไหม อันนี้ก็ยังเลือกกันไม่ได้อันนี้ก็ยังเลือกกันไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวก็จะไปแตะกระแสนิดนึงนะเดี๋ยวก็จะมาอนุทินหน่อยนึงนะถ้าเธอเลือกกันไม่ได้วันนี้นะ แล้วถ้ามีคนมาเลือกให้เธอ อย่าร้องไห้ เราก็ไม่ใช่คนบ้าขนาดนั้นนะแต่ถ้าวันนี้เรายังเลือกอะไรกันไม่ได้เลยปัญหายังแก้ไม่ได้เลยไม่มีนายกมาแก้ไขปัญหาไม่มีกลาโหมมาแก้ไขปัญหาเนี่ย เราเคยอยู่กันได้จริง แต่มันอยู่กันได้แบบเสี่ยงอ่ะ มันเสี่ยง เท้งลุกขึ้นยืนแล้วพูดสั้นๆแล้วจบ บอกเลยว่าเอาอนุทิน แล้วพอได้แล้วสภาทั้งหลายเนี่ยเปลืองแอร์ จัดการเรื่องนายกให้เรียบร้อยไปส่วนนายกจะไปลุยไฟเรื่องเขากระโดงไปจะไปลุยไฟเรื่องคดีหัวสวมันเป็นเรื่องของนายก ถ้านายกโตขนาดนี้แล้วไม่มีปัญญาจะแก้ไขปัญหาตัวเองได้ก็อย่าเป็นมาเลยเป็นนายกอ่ะ ส่วนชัยเกษมเนี่ยกลับบ้านเถิดไปหาออกซิเจนดมซะ และภูมิธรรมก็เหมือนกันเช่นเดียวกันผู้ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเนี่ยหมามันตายแล้วไม่มีเลือดให้ดูด
กระโดดได้
กระโดดออกมาได้แล้วยังโง่อยู่ในนั้นอดิศรเพียงเกตบอกว่าใช้เงิน 2,000 ล้านตั้งรัฐบาลชุดนี้หัวละ30 ล้านบาทไอ้ควาย4 เดือนใครมันจะไปลงทุนขนาดนั้นมันไปลงทุนตอนนู่น ก่อนจะเลือกตั้งนู่น มันน่ารังเกียจชิบหายเลยนะการเมืองเมืองไทยเนี่ย
เออ
มันสุดๆจะมันจะทุเรศจริงๆเนี่ยนะ
แล้วเทงก็เลิกพูดเถอะว่าเดี๋ยวแค่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันอยู่ในระบอบประชาธิปไตยไหม
แล้วมันคนไหม
เออ
มันคนไทยไหมกรีดเลือดมากูคนไทยไหม สัญชาติไทยไหม เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยสัญชาติไทยไหม และแกเป็นฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยแกคนไทยไหม ทำไมจะต้องแบ่งแยกผู้คนและอีเสรีนิยมมันดีกว่าอนุรักษ์นิยมตรงไหนไงเพราะแกอายุน้อยกว่าเหรอแกเป็นเสรีนิยม อายุน้อยกว่าแต่แกสติปัญญาแกน้อยกว่าฉันนะ ฉันว่านะฉันฉลาดกว่าแกนะฉันเอาละฉันต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วฉันทนฟังพวกแกไม่ได้ฉันรำคาญเอาว่าเดี๋ยวฉันจะไปนั่งกินกาแฟคุณบุญยอดนะพวกแกได้นายกเมื่อไหร่แกค่อยโทรหาฉันเข้าใจไหม ตามนี้ <laughs> มันจะด่าอะไรไปไหมฉันรำคาญรำคาญนักการเมืองพวกเนี้ยเมื่อไหร่วะ
เออ ด่าไปก็ ด่าไปก็สองไพเบี้ย
เราก็ไม่นิ่งด้วยนะเราจะด่าแม่งต่อไปไอ้ห่าไอ้หอกหักเอ้ยไอ้พวกถ้วยตะไลไม่รู้จะพูดกับอะไรอย่างมันดีแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เออ เออ ไอ้บัวเต่าถุย
ไอ้บัวเต่าถุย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 คือมีมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนักการเมืองพันนี้เนี่ย
เออ นี่ลองนึกดูนะพี่ปองคุณผู้ชมว่าถ้าเรามีสมมติเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยนะแล้วไอ้คนพวกนี้มาเป็นลูกน้องกินเงินเดือนเราแพงๆเนี่ยบริษัทเราเจ๊งชิบหายเลยนะ
แล้วมึงยังไม่ได้ไปทำอะไรให้บริษัทกูเลยนะวันนี้ยังไม่ได้ขายเลยกูขายของกูแล้วกัน
เออ เออ